พี่น้องข่าวใหม่ล่าสุดพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ว่ามีไอ้ช้อนไปเห็นงาน
ยัง
พ่อแม่ใหญ่สอนสิขามไทยด่วน
เอออ๋อครับ
เตรียม เตรียมโตเฮ็ดบัตรว่าซั่น
เฮ็ดไว้ก็ดีได้สิบปีสิเบิด
ของมึงน่ะได้สิบบ่เยอะ ของอาน่ะด้านเบิดอายุเนาะ
พาสปอร์ตยังมันก็เบิดสิบปีแล้ว
สิบปีเลย
ได้หกของอาน่ะได้หกปีนะ
หกบ่
อืม
ว่าไป
หึ
ปกติมันก็สิบปี
หึบ่ได้ฮอดสิบหก ยันเบิดเนาะ เบิดอายุบ่จัก ขนาดบัตรประจำตัวก็ยังเบิดเลย ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
บัตรประจำตัวน้องเบิร์ดปีหน้า
โตโน่ก็ปวดบาดฮิตๆอยากไปนำกัน
บัตรประจำตัว
ทิวเด้
มึงสิไปเฮ็ดไว้เลยบัตรประจำตัว
เอา
เอออาก็ว่าสิไปเฮ็ดไว้
เหตุงานเนี้ยผ่านมาก่อนเขาอีกเข้าอยู่ไป
เมืองไชบัวทองมันยังบ่ทันได้เปิดให้เฮ็ด
บดบดโถเขาบ่ได้ไป
ยังบ่ทันเปิดบ่ ถามเขาเจ้าปีแล้วนี่คือว่า เดือนสี่เดือนห้าบ่
เขาเปิดดิจิตอล
มาผ่านมาก่อนเขาอีก
เขาเฮ็ดแบบดิจิตอลได้แบบของไทย
แบบนั้นใด
ของไทย
ในของไทย
เอาแบบเป็นสแกนการ์ดค่ะ
มีเงินเข้ารถ
แต่ผมดูเห็นงานเมาส์น่ะบ่รอด
แน่นี่บ่
สามารถสแกนข้อมูลในคอมได้
บ่ เมนูเช้าพี่น้องตำถั่ว นะ
นี่อีอ้วนเจ๊งแล้ว
ถั่ว
ไปเฮ็ดไว้
ถั่วสดๆ
พ่อมา
อืมพอแล้วพอแล้ว อัน
อีอ้วนเจ๊งแล้ว
ตำแล้วก็แบ่งไว้
การไปเฮ็ด เพราะมันบ่ให้แห้ง
เออมึงก็ไปเกาหลีก่อนแหละ
แล้วก็อีบ่าวบอกเขาแต่ใช้จะไปไม่จูงซ้ำ
ก็ไปเซ็งให้ไม่ได้มันเซ็งให้ไม่ได้
มันกำลังเชียงอยู่แล้ว
บ่
ให้มันกับฟิตนะ
เรื่อยจะมาเมื่อคืนจะเห็นเงาอยู่
เนี่ย
อีโค
ใจ
อีโค
ไปงานอยู่ไส
อ๋อเรื่องนี้จะพูดไปนี่ เอ๊ะมันมีน้องหน้าไม่ขาดเลยนะพี่ เรื่องนี้เขาลงมาสิหาเรา
มันเห็นหวานเนี่ย เจอของแปลก
ถ้าผมเห็นว่าหนังนอกเพราะอะไรเห็นผู้ชาย
อยู่กันสามคน
เออ
จุร้อนจ้ะ
อืม บริโร ยังก็ เพราะไงเอื้อยเราบริเดียวเบิ่งยังเลยเขาสุภาพเลย เห็นโทรศัพท์ในหนึ่งนี่เขาเลี้ยวเบิ่งเขาเห็น
เดี๋ยวแต่ที่เห็น
เห็น
อืมพี่น้องตำมักถั่วสิมือสาวเอื่อย ตอนหมูก็แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
บ่ยังกับได้
หัวแมงซ้อนตำถั่วตำถั่วก็สดๆจากสวนเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวก็ทอดหมูเนาะ มามาพี่น้องมา ได้ไหม
สบายดีป่าลุง
กิน น้องการกินข้าวคนเดียววันนี้ อ้าวทุกคนไปไหนหมด
ก่อนเนาะ
อุ้ย ไปเล่นของมาทำไปไปเล่นต่อถ่าไอ้อ้วนแล้วเนาะ เดี๋ยวไอ้กินข้าวแล้วไอ้ไปเล่นน้ำ
อืมอ้วนให้กินข้าวผู้เดียว
ไปเด้อ
ไม่ไม่ยาย งานเจ็บผักอะไรตีเพลง
ข้าวหาเย็นน้ำบ่
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาเอารถมาเดี๋ยวสิเอาน้ำมาเฟีย ตื่นเย็นบ่อยู่กับเย็นบ่จ้ะ
เขาเย็น สบายดีป่ะลูก
สามคน
โอ้พัดกับเรามากินครับ
สองคนกำลังไปติดต่องาน
ไม่ใช่บ่เลยวะ
เห็น
โตโนะกับหลัง สิไปไทยเบิดสอง
ไอ้
พาสปอร์ตเราสามารถเฮ็ดได้แต่ว่า
อันนี้คืออันนี้โอ้อันนี้
อายุการทำงานยังบ่ฮอดจริง
เขาบอกเอา
บักหลังมันหอดบ่
อันนี้พอชิม
อ๋อประมาณเก้าปีอะ
อันนี้
อืมบักโน่
ห้า อันนี้เจ็ด
พอ
สิบห้ามันบ่ได้แล้ว
อันนี้ อันนี้อันนี้
เห็นบ้านได้บ่เพิ่มมาอยู่เอ้า
อันนี้ อีกอันนี้
เออมันก็ต้องเปลี่ยนหลายอย่างอ้วน
มันก็บ่ได้อีกแล้ว ห้องในอัน
โอ้
ต้องไปเปลี่ยนสำมะโน
อือในซัมมโนจะมันอันนั้นเด้
ไอ
เพิ่นสิไปเรียนเปลี่ยนซัมมโนอีก
ยู
มันบ่ได้ดอกห้องเขาก็เบิ่ง อย่าเฮ็ดลูก
กันไปมันอยู่ว่าตัว
อืมอืมอืม
เออ ไปเล่นต่อบ่ทำไปเล่นต่อถ่ายการเร็ว
มันจะมากินแต่ยาย
อืมอืม
พี่ก่อน
คนเราถูก
นี่สัญญา
ไปใส่
อ้วนทุนอ้วนเราทุน
แม่คุณ
อะไรออกกำลังกายอ้วน
อ่ะคนนั่ง
ยะ
พ่อไปร่างเขาโคตรต้องตามพ่อ
โอ้จะไปเลยเลย
อุ้ย
เอาไปดูพอดีบ่บ่
ตึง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 
อืม
ต้องเงินใช้ไปดูดว่าโอ้ย
ไปโดดเขาจะยุไปโดด
หาเราตาย
มันไปดูดไปโดดหัวใจแล้ว งูแววบ่เดี๋ยวนี้นะ
เจ้าหน่อยจะเมื่อเสียประกันภัย
มีขึ้นทั้งน้ำโหลดสิอุ้ยบอก
อยู่บ้าน
มีเหตุเกิดแถวนี้เด้อ
เสียเงินไหมว่าพิษไปเสียน้ำเสียน้ำเสียบุญ
หมายถึงโดดน้ำโต๊ะนะ
บทเคนับ
โดยเอาน้ำมาเสีย
มันแบบห้อง
นี่บ
คนดีเนาะเด้อ
อาเจบเคนับ
โดย
เคนับเคนับดู
สาวพันร้อยหนึ่ง
คือย่างพี่เลยเห็น
น้ำอย่าให้ลูกมันจะถึกตาก่อน
ไหน
มันจะถึกตาสัน
คือเจ้า ไหน
โดย
เอ
เมื่อกี้เรามาแล้วเมื่อกี้มาแล้ว ของเมื่อกี้กินข้าวแล้วเร็ว
ดู
เมื่อกี้กินข้าวไอ้เมื่อกี้จะซื้อเค้กให้เจ้านะฮะ ไหนไว้
ตรงนี้กินข้าวด้วยตรงนี้
ห้องลุงกี้โอ้ยอย่าเห็นนะเบิ่งเบิ่งอุ้ยสูงมันครับ
กินข้าวค่ะคุณอาว
ห้องลุงกินข้าวเลยเนาะ
มึงมีกินข้าว
ห้องลุงกิน
ก่อนแล้วลุงมี
อะไร
อืมแล้วมันกิน
What?
มันเลยอุ้ย
What?
กระปูของ กระปูของ
เชื่อลุงพี่
อืมอย่าเบา
ลุง
โอ้โห
อย่าเห็ดร้อยไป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 ห้องลุงมากินข้าวนะ
ด้วยไอ้กูเมื่อวัน น่ะ
เก็บเข่ายังเกาะ
สุกเพิ่นเลยนะเปิด
เอายัง
ฮะ
เก็บเข่ายัง
เก็บข้าวอยู่ไส
ครับ
เก็บน้ำเก็บเงินบุญให้เด้
เออรอด ร้อยชาพัน ร้อยชา
ร้อยหนึ่งกับสามพันกับน้ำแพ็คหนึ่ง
เราอยู่ที่ที่
ไปหับกระเจ้า
อุ้ยแม่
โอ้ย
เอาห้องมอนเดี๋ยวใส่
อย่าเฮ็ดมันสิตก จักแล้ว
แม่เอามาเป็นนี่ไหม
ไว้มือเอาติ
แม่เอามาเป็นนี่ไหม
ไว้คายลูกไว้คาย
เขาเอาคุณบ่
ถึงตัว
บูบูบู
เอาชุน นู่นบุดินเจอท่า อาการเจอ
มาครับบอกมา ให้แม่กินข้าว
คือมาคุดมาน้ำไฟยุทธ
เอาไปทางนั้นหมด ไปเออนั่งก็นั่งนี่นั่งก็พอ
เขาไปทำงานยังวะ
เออเขาลุงก็ไป
ฮะ
ลุงก็ไปบ่
ลุงไหน
เอาไป
เอาคือไปให้ลุง
ลูกมันมาทันลงมา
ดู ดู
เออ
มันทันเอากระเป๋ามาก็ลกขึ้นมา
แล้วขึ้นไปใหม่บ่
อืม ไปที่สองคนก่อนเลยใครอยากไป
เออโมโนกับลัง
อืม มันหนกมันก็ปวดไปน้ำเด้อไอ้หลังเด้อไปน้ำเด้อเอาไปน้ำเด้อไอ้หลัง
มีบ้าน บ่รอด ว่าไปให้ญาติพี่น้องว่ะ
ไงเยอะ
เห็นฟ้าแบบ
คนยิงเจอค่ะ
พาไปชมมึงลุงกีเห็นยังปะอย่าเฮ็ดอย่าต่อ
ผู้ไปเบิ่งลุงกี้ผู้
เออเบิกลุงกีปะ
เตรียมนะ
เอาตรงเขา
เตรียมเงินเลยเพราะ เสีย
เตรียมยัง
น้ำ
สิไปเชียร์บ่ เอาจากแรก
เปิดร้านตื่นไปแล้วว่า
เอาหาไป
แป๊ะ เอาตัวไหน
จะโหเยอะ หืม
ลมมันมาเอาเถอะ
ไม่งั้นจะบอกออกเลย
ใหญ่กันไปเติบโตบ่
อืม
ยังใหญ่กันไปเติบโต
ใช้เอ็กซ์
ไงกันไปเติบโต
แอล หรือเสือนี่นะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล บ่
อืม
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุด สาม แอล สาม เอ็กซ์ เลย
ตัวซ้ำ เอ็ก เอล
สาม เอ็กซ์ เลยเหรอ
เด็กตายไปเติบโต
ตัวเสียใหญ่ชุดจะสำคัญด้วยเนาะ เหมือนว่า
พอเด้อพอ
มามาออกมาพี่ ไปเกิดไป
โอ้ย
ไปเกิด
อืมขนาดก็รวยสุด
ไปเกิดครับพ่อ
ร้อยกิโล เออสี่ร้อยกิโล
ไป ไปเรียนชายไปเรียนชายไปไปเตรียมน้ำก็พอนี่ปะเอาทูซานี่นี่
ไปเตรียมน้ำ
ไอ้นิวไอ้นิวคนละอ้วนชุดไอ้นิว
เอาน้ำก็พอ
เอาอุอีอา
ใส่เกิบใส่เกิบ
เอาเงินด้วยจ้า เงินจ้า
เสือจนพานี่น้อยหนึ่งเสือนะ
ใส่เกิบพ่อ
โอ้อ้วนเลย
เอาขึ้นได้มาใช่ปะ ถ่ายคลิปกัน
ก็ไปถ่ายอยู่หมองใบไปใส่จ้ะ
เมื่อเฮือนกันแล้ว เมื่อเฮือนพร้อม เมื่อเฮือนหน้าเมื่อเฮือนมา
หน้า เขาอยู่หน้า
มันเป็นเราเข้าไปยังจ้ะ
ฮะ
เอาไปซีบ่
คือไปซีเลย
เอาไปอย่าไปซีต้องตากก่อน
เอาหางานอยู่แต่ยาย
ตากก่อนยังไปซี
ยัง ยังปิดหนึ่งพอกินอยู่ดิ พอจะมากิน
ข้าวเจ้าแล้วหมดเลยพอผมไปซี
โอ้ยนั่นเลยสิ เห็นงานไป
พี่มาพี่ แล้วเบอร์จิกแล้วมันคอยไป
ห้องเชื่อมาเรื่องรายอะไรก็เริ่มไปซีนะเนาะ มันก็ลาเกิด
พ่อเอ้ย
มามา
โอ้
มาแบบ
หาเอามันโอ้ย น่ะนี่แจงว่าหายนี่ตรงกี้
เนี่ยถามลุง
มันลงมาแล้ว
อยากเห็น
ที่
ลุงหาคุณมากขาย
ไปไปคุยบ้านน้ำลุงกี้ปะ
ไป
ขายโลเท่าไรลุง
สาวบาท
พอดีมุกนะของลุงกีนะ
เออคัน
ของลุงมึงก็บอกหัวใหญ่กับหน่อย
คันใหญ่ลายมันเป็นเอ็นมันบ่แซ่บได้มันบ่ปรุง
สับมือปตีน
คืออยากอยู่นี่ปลูกก้อนข่อย
มิดบุญเราเราสิกด
เคยว่าเป็นเนี่ยลุงมันแตกอะไรดินน่ะ
อีบน
ดินแตกเลยคือว่า
บ่คันหดน้ำลายแล้วมันงามเครือแล้วมันบ่เป็นหัว
เออมัน
ของข่อยหดน้ำสามเทื่อ
อันนี้มันแห้งก็โหด
อันนี้ผัดยังพากันหดอยู่
แห้งโหดอันนี้แห้งโหด
ดินมันบอกโป้งเลย
เออ
มันก็จะโบกเพราะ
ดินมันก็สิแจบบัดนี้
คนน้ำดูดิมันเจ็บไหม
ห้องลงฮีบลงมาเลยลงกีถากีขาวนะ อืมสบายนี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ปะทะกันนี้เลยอ่ะ
มันบริใส่ใส่นั่นซะ
อ้าว
เอ็กซ์ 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 แอล
มันใส่ใส่นอนหันอีก
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์
สาม X จ้า ก็สาม X ไปเลยสิคะ ตัวไหนมา
ไปแล้วทุกคนอร่อยมากๆสบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เดี๋ยว